มีแม่ใจดีเพิ่นฝากเงินมา สามพันบาท เพิ่นมาไว้สมทบให้เอื้อยเล่นเฮ็ดสำมะโนให้เจ้า แต่ว่ายังบ่พอหรอกตอนนี้หั่นเนาะแต่เพิ่นฝากมาไว้สมทบเพิ่นว่า แม่ใจะดีอยู่ทางเยอรมันเพิ่นบ่บ่ส่งออกนามเพิ่นฝากมาให้ สามพัน บาทอยู่น้ำเอื้อยตอนนี้ โดย แต่ถ้าว่ามัน ได้อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนี่เอื้อยสิ ถามทั้งพี่แล้วก็ถามทั้งพุ่นให้บาทนี้เพราะว่าตอนนี้หาจะได้ สามพัน บาทเด้อ
โดย
โดย เพราะว่าอย่างน้อยนี่มันต้องได้ประมาณหนึ่งหมื่นบาทพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะเพื่อแดนเพื่อหยัง มันตอนสบุญเฮ็ดให้น้องมวยกับแม่หันเบิด ตีไปสี่สี่ล้านห้าประมาณห้าล้านนี่แหละทั้งค่ากินค่าอยู่ อ่าถนนหนทางเนาะ เดี๋ยวมากายมามองกันดาโหดเมื่อกี้นี่ได้นี่ อ่าทางกะพี่ลายไปพี่น้องไอ้เนาะ กะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัดสุสุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้ทางสบุญกำลังสิ เดินทางเข้าไปหาน้องแตวเนาะ เบิ่งบ่เห็นทางเลย
อืม
อ้าว บ่ได้เข้าไปหาน้องสาวแต่โดนแล้วให้พี่น้องเอ้ยวันนี้ สิเข้าไปหาเพื่อนมื้อนี้ โอ้โหสิ ออกมาได้หรือบ่บัดออกมานี่ เข้าไปได้ออกมาบ่ได้บ่จัก
อืม
สิรอดหรือบ่รอดเนาะ
แม่น ทางแต่ละหม้องเนาะ
โอ้เดี๋ยวดีฝนตกนี่ โอ้แต่ว่ายังมองนี่เห็นใครอยู่เป็นแบบดินทรายเนี่ย แต่เมื่อกี้นี่เนาะ
ดินทรายนี่แหละมัน <laughs> มันจูบไป
ยังดูดบ่ จุบตีนรถติ
เออ
งาไม้งาตกนี่ก็อันตรายได้นี่ฝนตก
ทางเขา หยุดบ่ได้เด้อดินทรายนี่มันจะ นั่นนั่นแหละ
เข้ามาหาเพิ่นลายมือได้เอาให้พี่น้องเลยแต่บ่ได้เข้ามาเนาะ สิมาแจ้งข่าวดีกับน้องแตวมื้อนี้ โอ้
ทึมทึมทึม
โอ้ แจ้งข่าวดียังสาวบุญเนาะ อ่ะ สิ่งที่น้องแตวต้องการในตอนนี้แห้งที่สุดเลยพี่น้องเลย กะสิมาแจ้งข่าวดีกับน้องแตวก่อน โอ้ ทางเข้าบ้านเพิ่น
อ่าโธ่
ซื้อปลามาปล่อยเด้อนี่เนาะ
แม่น อึ๊บ
<laughs> ป้าหนองอันตัวนี้ยังโหดตัวนี้ อ้าวโอ้ อุ้ยอุ้ย กลับเลย หอดเฮือน จูนกับใจแล้ว ตอนนี้ แต่ไปโลการับจ้างแล้วไปจ้าง
ฝนตกเนาะ
มันตกเลยนี่ อ๋อช่วงนี้หนาไอ้เพิ่นไปดำให้ดำหน้าได้ช่วงนี้
อืม
สบุนก็ว่าสิไปรับ <laughs> ไปรับจ้างโลกาอยู่ข่อยกะ
เราเงินค่าน้ำมัน
เงินค่าน้ำมันรถช่วงนี้กะ เริ่มสิบ่มีเงินเติมน้ำมันรถแล้ว อ๋อเจอแถวนี้บ่
เออ
แถวนี้เนาะสิเข้าวัดก็ไอ้เพิ่นนั่นไว้
จอดแถวนี้แล้วก็ญาติ
เรียบร้อยบัดนี้มาฮอดแล้ว ก็เบิ่งอยู่อยู่บ่
คือประตูเปิดอยู่
อืม ไปไปสันลงไปหาน้องสาวก่อนบาทนี่ โอ้ทางก็ต้องมี เขากันจ้องมารับเมียพ่อพี่น้องเลย จ้องกันฮักบ่ได้กันจ้องกะ อ๋อ เปิดประตูให้เมียอีก
อืม
โอ้เจ้าของด้วยจ้ะ
ไป เจ้าของจะที่ใส่หมวกกันเนาะ
เจ้าของจะบอกอยู่ว่า โอ้เพลงเมียแต่ว่า <laughs> สบายดีเด
เออสบายดี้
อ
เดี๋ยวนะ
อ๋อป้าป้า เจ้าของใส่หมวกเราอ่ะให้เมียใส่คนเดียวก็พอเราอ่ะ เนาะ อ่า ไปอยู่อยู่บ่สีใส่นี่ เปียกเปียกบ่เลยเพื่อนพี่น้องเลยป๊อทูเนาะโอ้ ถนนหนทางบาทนี่ ตัวตกได้ตกดีแท้นี่ มาหับน้องแตวโมโลก้าได้นะ เก็บบ่ได้บ่เสื้อผ้า
บ่อยากเก็บ
บ่อยากเก็บ เมื่อยดีบ่ มัดสองพันเมื่อบ่
โอ้ยบ่หาจ้าง
หวยจ้า
มาจ้างมาดีแต่ว่า
สิไปลกซอย
เออ
เราเอาล้านให้
บ่สิใส่
ให้เอาร้านให้
อยู่บ่
ให้ลุงเอาให้เนาะลุงเนาะ
อยู่บ่อยู่ลุงบ่
ไปเจ๊น้องพิงก็ยังพอแห้งเลย
อืม
อ๋อเดินเลย
ไป เออ
เดินเลยเดินเลย
เออ
เดินเลย
เออ
อา
เอ่อลุ่มอะไรมันบ่ได้เนาะคือคนมัน
เปียกไปเลย
อ๋อหมากมูจุดใหญ่น่ะบ่ได้มาเองก็
อื
สบายดี
มสบายดี
เห็นเทิง ไปทางใด
ฮะ
ขึ้นเรือวะ
บ่เร็วอยู่ใกล้ๆแหละมาดูหลายเลยสิเบื่อ
เออขึ้นเรือบ่ดู
เนาะ ขึ้นเหนือบ่คนว่า อ
ทางในก็ได้มันเปีย
อืม
ืม
ก
หมากมูจุดใหญ่อันนี้บ่ โอ้
มันจะเน่า
อืม
เอาเก็บเลยพอ
ไปขึ้นนั่นเข้าในบ่ไปยังว่ามัน
อืม
เพิ่นจ้ะ โอ
เบิ่งเบิ่ง้เบิ่งนี่ก่อนเบิ่งหมากก่อน
ยฝนตก อืม
ยังได้อยู่เพราะว่ามันนี่เด้
อืม
มีหลังคานี่ พี่จ้ากันดูพี่จ้าดู พี่จ้า
อยู่นอกหรืออยู่ใน
นี่นะอยู่นี่ก็ได้นี่มันบ่ได้นั่นมันบ่ได้พาดอกมัน
อยู่ ใส่ก็ได้ บ่ได้มีอย่างดอก
มันตกมาจากนี้
มาดินน้ำมาหากินบักแตงนี่
ได้ใช่เนาะ
เออเห็นปะ
เดี๋ยวจะเปียก
ง่าย
อืม
ขยับ
ผลพระบ่นี่นะ
ขยับเข้าไปพุ่นนี้กันมามัน
อื
มันคาบ่มันขาด
ม
งามเลยแบบนี้คนเนาะ
เปียก
เลย
ขนาดฝนตกคือบ่เปื้อนเลย
ตื่นมาน้ำอัง
ฮะ
ตื่นมาน้ำอัง
น้ำมันก็ใช้
อังอยู่หั่นน่ะ
มันสาดเขาดีจ้ะเนาะ
บ่มันหัว
เออมันหัว
เลย
โวยมองได้นะ
ฝนตกเมื่อคืน
เออ หัวบ่
ฝนตกเมื่อคืน
นี่แหละที่เพื่อนกับเพื่อนน้ำห้อยตีนเนาะนี่แหละเจ้าเบิ่งว่าเด้
มึงเราเขาตีเรื่อยนะ ถ้าบุ้ยผ่าเช็ดบ่พวกนี้เขาตีเรื่อยนะ
เอ๊ะอะไร
ผ่า เศษผ่ายังบ่มีบ่
มีอยู่
คือว่ากินนี่เกลื่อนอะไรฝนนะจัง หายทูเกลื่อนบ่นี่นะ
มันหัวเปียกไหม
ก็ใส่คักแท้เลย เดียก็ยังได้
มีแต่ห้อย
เกือบเข้ามาบ่ได้มันบ้านเจ้าสีไปเอ้ย
แต่ห้อย ข้างในก็เปียกข้างนอกก็เปียก
อืม
เออนั่งเลยนะ
มันหัว
ร่วงได้เนาะ
ดูสรุปไหม นี่สมบัติแตกเลย
หมอไม่แตกนะ
ด้วย
อืม
อันนี้
ยัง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 บ่ตอนนี้นะ
บ่เลย
ใช่ก็ไม่เห็นเยอะ
อ๋อสามีบ่นั้นแต่ก็มันแห้งหัว
แห้งกว่านี้บ่
ด้วย
หมองบุ่มนี่ว่าหัวบ่
บ่ จะอุดเลย
ยังเหลือแต่หมองอันใดหมองคนยิ่งรัดนี่
ลงใหม่แตก
ต้องเอานั่นขึ้นไปปิดอีกเนาะ
ซื้อ
หมองไม่แตกนี่
ลงใหม่แตกเลย
แปลว่าข่าวนะ
อ๋อ
มันแตก
มันก็เลยไหลลงมาเลยเนาะ
ไม่ใช่เหมือนกัน
นี่ได้ยังไม่ได้เปิดพัดลมยังเย็นนอนตากฝนเลย
บ่ เย็นบ่พี่ชาย เย็นชื่นใจบ่
ชุ่มเย็น
วันนี้ให้ซึมค่ะ
เดี๋ยวนี่ นี่สายยังไงนี่นะ
ใส่มาค่ะใส่จาน
ใส่จานบ่ ระวังให้มันไหลมันลงใส่จานมันถือก็เขียนห่วย
มันบ่ได้นั่นหรอวะ ไม่ได้หัวหรอวะท่าน
เกี่ยงกล้วยครับเลย
เนาะ
ใครได้เป็นลูกเป็นเมียก็โชคดีแล้วเลย
ละอะไรมา
<laughs>
ต้องยังนะ
ต้มน้ำ
ต้องทำยัง
กินกาแฟกิน
ต้องนั่งกินกาแฟ
ต้มไว้ซื้อ ลองดวกใส่น้ำ
จังหน่อยน้ำเหาะนี่แหละผู้นี้ผู้นี่แหละนี่
ป้ายันเจ้าหัวท่านลูกนี่ลูก
มันสิฮ้อนแน่น่ะเนาะ พี่ชาย
คนให้ป้าเลย
เออ
คนให้คนให้ป้ามาเลย
อุ้ย
น้ำท่วม
เขามันเลยไม่แย่ไว้แท้
เออ น้ำท่วม
ยังมาวันนี้มีข้างไงบ้านนี่ เฮ้ย
อื
ใช่เอ้ยคือประมาณสองสามมื้อนึง
ม เนาะ ไวแต่ว่า
มีข้างผมก็มีมาวันหน้าที่ไม่ได้มาตู้หนึ่งบอก อืมต้มน้ำไว้ใช่ บังแม่แต่ว่าน้ำร้อนนะ
เออยันเพิ่นนี่แหละนี่แล่นเล่นแล่นคมนี่
มันลูกเลย ไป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 
มาพี่มาพี่ มันใน น้ำสิถึงน้ำร้อนมาพี่วะ ไปไปน้ำป้าปะ ไปน้ำป้าปะ แล่นแล่นแล่นพู
นี่นะ
โอ้
นี่อะไรตัวนี้
กินบ่มี
เอา นี่อะไร
ม่วง
ตู้ม่วงบ่ได้นะ
โอ้ ไปเอามาใส่น่ะมึงม่วง
ม่วง
มึงมึง
อันนี้แล้วเดี๋ยวเอ้ยเนี่ยมันจะเป็นไข่
มันบ่กิน
โอ้ย
มันบ่กินให้เขากิน
ฮะเทเลยลูก
บ่เฮ็ด
มันม่วงไม่ใช่หลายแผล
ซื้ออ่ะ
เชื่อ
เสียงยังไง
กินยัง
ฮะ
เสียงยังใช่เสียง
เสียงยังแต่
บ่ฮู้
ไปเบิ่งอยู่หาซ่อมมึงเนาะคือเสียงปิดๆว่ะ
เสียงนี่บ่
นี่นะ
เขาเสียงซีดซีดมา
ขึ้นอ่ะ ไหน คือเสียงที่ไข่แก๊สเนาะ
แม่น นี่ว่าอันนี้บ่
อืม
ต้มน้ำนี่บ่
ก็เสียงใช้เนี่ยลงมาแล้ว
อืม
เอาไหม
ระวังเด้อนี่เจ้าสิมื่นนี่เด้อนี่ ฝนน้ำมันเปียก
เปียกเปียกไปเลย
กินม่วงปะ
เอา ฮะ
กินม่วงปะ
กินทำไมกินนี่
อืม
เอาสิใส่เนาะ กินม่วงบ่คนน่ะ
เอาเนี่ยบ่ทำ
หยุดอย่าดื้อลูก
เอาเนี่ยบ่ทำเนาะ
ฮะ
บ่มีของกิน
เข่าทำ
หมกม่วงกันเด้
กินข้าวก็ม่วงแล้วกล้วยก็ได้เนาะสิใส่เนาะอย่าดื้อลูก
เออ
อย่าดื้อลูกเด้อ
ป้าบ่ได้มาแต่หาแต่เฮิงกันยังดื้ออยู่บ่
ผุนลุกไปผุนลุกไปผุนเด้อลุกไปผุนเด้อเออลุกไปผุนเด้อไม่ทิ่มผุนเด้อ
บ่ เลือกทิ่มบ่เนาะ ทิ่มบ่ไป
ทำเรื่องกับกองไว้นี่ไว้แม่ไปถิ่มที่เหงื่อเด้อ
นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง
นั่งลงนั่งลงตะกู้ตะกู้
นั่งลงมานี่
ตะกู้ บ่ต้องไปยึง โอ้เออโอเคเยี่ยมมาไปป้ามา
เออนั่งลงมานี่นั่งลงมานี่
ใส่ เอานั่งลงนั่งลง แม่ก็ หาแต่แนวหวานๆอยู่ในตู้
เออ
ช็อกโกแลตนั่นน่ะห้องพิงกินเท่าไรก็ไอทุกเทื่อแล้ว
แม่นและช็อกโกแลตมันว่า
นั่นน่ะ อืม เนาะ อ่ะมานี่ก็ได้เข้ามา พร้อมสายฝนมานี่
แม่น
เกือบบ่รอดสิใช่เอ้ย อ๋อโต๊ะเห็นไหม
สายพลแน่จวดแน่
มีเขาอะไร
มาแบบจวดจวด
มันจะแต่ข่าวทำไม เมื่อว่าโมโนกะ
เนี่ย ไม่ได้
ดีวะ
นี่
เอาสิใช้บ่ดินลูกบ่ดินนี่นี่
โอ้ย
โอ้ยลูกอยู่ไหนนี่
ปากเปลือก
แม่ป้าเปื้อนมาเลย
นั่งลงลงนั่งลงอ่ะนั่งลงนั่งลง
เอาป้าเอาไว้ป้าป้าเสร็จรถนี่
จะปลาแผลไป
เบิ้งสิตัดทำนิดหน่อยก่อนมาเลย
เมียน่ะอยากได้นะเอาให้เพิ่นได้ไหมกล้วยเพิ่นน่ะ
ปาดปาดปาดไม่เห็นจ้ะปาดไม่หายเพื่อนไอ้นี่ได้
กล้วยบ่เพิ่นอยากได้กล้วยจ้ะ
ปาดละหน่วยนะคนนี้
เอาหยังน่ะเอาหยังน่ะ
เฮ้ยนี่อะไรนี่บ่ดินบ่ได้ดินบ่ได้ตอนนี้ดินบ่ได้นี่
มีขาดพิษ
นี่นี่นี่เอาบ่นี่นี่เอาบ่นี่ป้าปาดให้เอาบ่เอาบ่ เอาเนาะเอาเลยเนาะ
นั่งลงซะนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงกัน
นั่น บอกว่าเมื่อลูกกาให้ได้อยู่คนนะแต่ว่าให้เอาลานให้เมื่อก็ยาแต่เอ้ยเอ้ยเบิ่งเนาะ เอ้ยเอ้ยสิหัวใจไว้หัวเมื่อย
ยอดลานนี่แหละติ บ่
เบิ่งแล้วเจ้าอยู่ซื่อๆแต่บ่เมื่อก็
บ่ใส่
ไล่สุดแล้วตั้งแต่เมื่อวานกับมันนี้
เนาะสิใช่ แต่ว่าทั้งบ้านเอื้อยเดี๋ยวนี้หันเจ้าลูกก้าลูกจ้างลูกก้าลายได้ในนาเอื้อย
เริ่มเลยเนาะ
แคมบ้านนะเอื้อย
แม่น
นี่หน้าป้า ป้าเรามาสามมื้อเนี่ยยังบ่ไปหาอะไรอยู่
เขาก็
ต้องว่า
เขาก็บ่แม่นสิว่าง
เอาสิแหละ วันน่ะเพื่อเมื่อแต่เวียกแบบครับต้องผิงเมื่อแต่โรงเรียน แบบแบบสิไปหน้าโรงหน้าแบบค่ำเลย
ไปให้ลุงนะ แฉบปะยกโปะบ้าง
แซ่บบ่
ยกโปะบ้าง
แซ่บบ่ใส่ ฮะ
จับเสื้อไปชื่อให้เนี่ย
รอตา
ฮะ
รอตา
มาต่อชื่อให้
อ๋อ
เอามาให้เอามา
เออนี่แหละกินแบบนี้แหละมันจังบ่เป็นไอ
กินไปสิดี เพราะว่ามันในมีประโยชน์
อ่าบัดออก
แต่เฮ็ดให้เล็กน้อยขับถ่ายง่ายเนี่ยถือตานะ
บัดออกที่ออกได้บ่อันนี้ว่าคือตกลง
เนี่ยตา
ตกแหงมาแหงมาได้ใช่นี่
อันที่ไปใช้นี่นะคือแต่งสินนุ่งสินนุ่งแพ
โอเคบัดปากเครื่อง แหงคือจังซี่แหละ
เครื่องแห้งบ่ทัน
เออ
โอ
ว่าท่านได้ซักแล้ว
้ คือว่าคือสิไปงานไปยังนี่เนาะ
เออ ว่าท่านว่าท่านได้ซักเสื้อ
เห็นบ่
เอาแมงไหม้บ่ เนาะ
แม่นแม่น
เออเพราะว่าเสียงหยังที่นี่น่ะเนี่ย
มา
แมงไหม้มันห้อง
มึงป้าป่าเห็นเด้อ
ไปให้ลุงนำ
ไปให้ลุงนั่งเด้อ บ่
โอ้ยเบิดแหละเบิดแหละเอามาให้ลุงอันนี้
แพงลุง
เอาไหม
นี่
อีหลีนี่
เอาไหม
โอ้ยพุ่นน่ะ
อ่าไงหรอไปให้ลุงไป
วาย
เฮ้ย
เอาจิกยาวนะ
อืม
กินโลดกินโลด
ฝนตกฝนนิดเนี่ยมีไห้ไม่น่าไปดำไห้ดำหน้าเลย
อยากไป
โอ้ม่วนได้ดำไห้ดำหน้าช่วงนี้
เอาร้านเมื่อปะ
หืม
อืม <laughs> บ่สิใช่
เนาะ มาดำหน้าน้ำป่าเนาะ
เออ เออไปบ่
เมื่อปะ
แต่เมื่อบ่ได้ไปนอนน้ำประตูบ่ได้
เอออยู่น้ำน้องบีเอ็มพุ่นอ้ายบีเอ็ม
บ่ได้ว่านอนเฮือนได้บ่ให้เที่ยวเที่ยวมาได้ไกลแค่สมมุติว่าเที่ยวเที่ยวมาบ่ได้เห็นเวียก
แม่น
เออจ้องป้า เพราะว่าหน้าไกด์นาของเอื้อยนะ แต่บันหน้าป้านี่เพิ่นดำสามมือละ
ข้าม ข้ามห้วยสองสามห้วย
แม่น ถ้าย่างไปนี่สมมุติว่าย่างเจ็ดโมงเช้านี่ฮอดพูดหันประมาณเก้าโมงหรือหาเก้าโมงครึ่ง ถ้าย่างไปได้
เนาะมัน
มันก็ติดติด
ไกลเติบว่าจนแม่ติดบ้านส่ง
ติดบันส่งพุ่นเนาะ
ติดเขตบ้านส่ง
ก็ไกล ทำมาหน้าหวยทรายเนี่ยติดลงพุ่น
แซ่บบ่ยกโป้อยู่ฮะ
หน้าของแม่นี่ไกล
ยกโป้อยู่
ถามกับพ่อก่อนเด้อ สิใช่ใช่ว่าพ่อเป็นคนหนึ่งสิรับไหวอยู่บ่ น้องแต๋วสิมาหน้ามาหลับหน้านำ
<laughs> บีเอ็ม บีเอ็มผู้เดียวก็ เอ็น เอ นั่นก็พอแห้งแล้วติ
น้องเบียมคนเดียวก็ปวดหัวไม่แห้งน่ะเราวะ บ่เมื่อนี่คือสิทำกันได้จังเนาะ
สไตล์เดียวกันเลย
แต่ว่า
วิ่งชนวิ่งชนด้วยกันเลยนี่
แม่น
เรียนเรียนงามเนาะ นักเนาะ
บ่ต้องห่วง
แบบเดียวกันอันนั้นก็
ถึงไม่แช่ไม่ตู้ก็คักน้ำนองข้างเลย
อืม
ให้กอดมันไว้ได้เลย เคยปะมัน
อืม อืม
เพิ่นเล่นน้ำบ่
น้ำเลย
ยายเล่น
ท่านกันนุ่ง
น้ำมา
ได้แล้วเนาะ
เครื่องให้กันนุ่งค่ะ
เล่นลายบ่สบายเด้อ
เพราะว่าดำเหมือนกับบ่ได้ดอกถ้าแม่เราบานบ่ได้บานป้าไปดำตะกร้าตาเดียวถ้าว่าดำดีสามมื้อมันแล้ว เนาะ อ๋อเฮาเจ้าเมื่อนี่ต้องนอนทำทำเบาเมื่อบ่นอนนี่บ่เมื่อนะ
อืม
นอน
นอนหน้าพุ่นเด้
นอนนอนใช่กันนอน
ไปชงไปชงน่ะนอนหน้ากะจบแหละจังมา
มาบัดนี้ไปรับเอาบัดนี้
ยามเกี่ยวข้าวไปเกี่ยว
ไปใส่เนาะ
ข้าวแล้วเออดำหน้านี่ดำหน้าแล้วแต่ให้เขาเขาทานชอบนึง
อือฮึ
งอสิใช่เนาะ เกี่ยวข้าวแล้วให้ข้าวสารท้องสอบ
เลย เลย บอกป่าเบิ่งก็เลย
ยังมีกินบ่ข้าวสารจ้ะนะ
ดีว่าอะไรฮะกระทูฮะ
อืม
เออ
พอได้ซื้อให้สอบหนึ่งตอนนั้นบ่
โอ้ฮะกระซื้อ
อืม พอได้ซื้อซื้อสอบหนึ่งก็กิน ทำมาผู้เดียวเนาะ
แม่นสองคนแม่ลูกนี่
ว่ายังไง อืม
ไปหาเกี่ยวข้าวเพิ่นละจังเลย
แต่มันนั่นก็ต้อง มาเพื่อพี่น้องเลยเนาะบ่สิมาดิน้ำลายเมื่ออยู่ก็บ่ได้มาฝนตก
แม่น
เนาะ
เปิดเอา
เราอย่าเฮ็ดอันนั้นเลย
อืม
เนาะ เอาสิใช่
ไอ้ป่าหุ่นป่าให้ไง อะไรมันจะมีอ่ะ
อืม แต่บ่แต่แต่ข้างหลังเอิ้นข้างหลังข้างหน้าก็ยังบ่ฮู้ยังสิเปิดให้หมู่เบิ่งอยู่
<laughs>
เอาแพงไหมวะ
อืม
เอาแพงไหม
สิใช่เบิ่งดูอ่ะแม่ยังนะฮะ
แพงไป
เบิ่งดูค่ะ
ไปเบิ่งไปเบิ่งเบิ่งกบไปจ้าน่ะบ่
เออไม่อยู่
กบออกมาจ้าน่ะไปเบิ่งเด้อฮะ เบิ่งไป
ไปเบิ่งหมอให้ดูไป
ใช้บักหมูน่ะ แทงหมูเด้
ตกอะไรหนาวหมด
มันฝนตกใส่เนาะ
ตกใส่มันเน่าได้สินะ
ฝนตกใส่มันเน่าเลย
เนาะ ตกมามันก็เน่าแล้วนี่
อยู่ดิดิ อยู่ดิ
โอ้ยเวลาไว้พี่น้องเลยฝนตกที่พี่น้องบัดเมื่อยอีกเด้บาดนี้
เออ
มาที่นี่บืนผ้าหันเกือบรอดน้ำก็ทามตะรุบอยู่ค่ะ
บัด บัดเฮาช่วงเมื่อนี่มันแบบบืนใช่ไหมบัด
แม่น
อืมอืม
คือน้องแตวยังคักได้ไปใส่บ่ได้ได้ได้นี่
อยู่
บ่ ดิดไว้ฮะเอาม่วงใส่รถไปลูกวะ
เอาง่วงไป
เอาม่วงใส่รถอยู่ไปเอาม่วงใส่รถอยู่เลยค่ะเด้อ
ไปไปไป
อยู่เลยอยู่เลยค่ะ
ใส่กระบะไปใส่กระบะรถไป
เออใส่ใส่กระบะรถไป
เอาไว้ไป
ไปใส่กระบะรถไป
ไปใส่รถไป ยังเอาแผลแล้ว
เออนั่นน่ะ ลองโย่ไปนี่
เอออยู่อยู่บ้านนี่
อืมเป็นเงินมันหมด ใช่ไหม
หูเขาอยู่ในหูเขาอยู่ในหู
อยู่ในกันไป
บ่แล้วล่ะว่าเนาะ
บ้าบ่เราอะมูอยู่นอกให้ยังอยู่ในเราอะ
อิ่มแล้ววะ อิ่มแล้ววะ ไปไป
พูนเสียงรถจ้ะ
พูดประเด็นยังลูก
ไปเอาบ้านไปส่งบ้าน
พี่เห็นว่าให้เป็นยังเลย
แหม
อกหักอีกแล้วบ่
บ่ หน่อยใจเชียว
หึ น้อยใจยัง
แล้วใจเอ้ยบ่มาหาเอ้ย
น้อยใจเอ้ยมาหานี่
บ่บ่
เออ
อยากได้นะ
อยากได้นะ
บอกความชื่อเลย อยากได้นะให้น้อง
อ๋อ โอ้ชนผู้ไปชนผาบ่ลูกไปชนผาบ่ลูกไป ไปชนผาบ่เด้อเด้อ ไป อยู่ชนผาบ่เด้ออยู่ชนบ่เด้อเด้อ
พี่จางงามเบิ่ง
เออใช้ยู่ไปยู่ไปไปนี่
อยู่บ่ลูกไปอยู่ชนไป เออ
อยู่นี่ เอออยู่หั่นล่ะ
จะได้หน้าตัวใดเนาะ
น้ำมันแม่
หน้ามุนแม่ แบบเป็นอะไรเป็นบุปันให้บ่
ก็ หน้ามันคนละทงแล้วเดี๋ยวแม่เสีย ลูกบ้านเราบ่ได้เฮ็ด คิดน้อยใจแน่
แต่ตอนนี้มีคนเฮ็ดอยู่บ่ตอนนี้นะ
อืม
อ๋อ เป็นมูลของแม่
เออ
แต่แม่นี่มีลูกจักคน
ห้าหกคน
รวมเบิดเนาะ
เออหกคน
ห้าหกคน แต่ว่าน้องน้องบ่เฮ็ดตอนนี้
บ่
คนอื่นเฮ็ด
คนอื่น คันว่าน้องเฮ็ดเราก็บ่เสียใจดอก
อืม เอาลูกเอาไปดินลูกอ่ะไปดินมาเด้อลูกเด้ออ่ะ
น้องเราก็บ่มี
อ่ะ เลยน้อยใจ
เออ
คือว่าให้อีหยังเป็นอีหยัง
พุ่นน่ะ
อืม
แล้ววันนี้เป็นไง
ยู่ไปบัดนี้ยู่ไป
สมมติว่า
ยู่ไป ยู่ไปบัดนี้ยู่ไป
เจ้ามีอะไรงบเฮ็ดสัมมโนครอบครัวนี่มีว่าคนสิยืนยันให้เจ้าอยู่พุ่น
ก็คิดมีอยู่ มาเอาใบยงใหญ่แต่ว่า ทางนี้บ่มีปัญหา
อืมทางบ้านเจ้านี่บ่มีปัญหาบ่
เออทางนี้บ่มี แต่ว่ามีเวลาแล้วก็มาย้ายเอา มาเฮ็ดอยู่พู้น
อื มต้องมีคนเซ็นรับรองว่าเจ้านี่เป็นคนบ้านนั้นแท้แล้วก็
แม่น แล้วก็นายบ้านอยู่พุ่นแหล้วรับรองให้เฮา
แม่นต้องแล้วก็ไปหาในบ้านเนาะ อืม
สำคัญกับทั้งบ้านนั้นแน่ทั้งในบ้านพี่แน่แหละเนาะ
อยู่บ้านนี่บ่มีปัญหา
เพิ่นบอกแล้ว
โดย
อ๋อ
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดไปเก็บมาไป
เอาไปเก็บเอาไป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 นี่นี่นี่ใส่ใส่ใส่รถนี่
ใส่ป่าเด้อ
ได้ได้โทรหาคนได้บ่
ไป
ยัง
ยังไม่โทรหา
เออ
ในใจเจ้าตอนนี้อยากได้อยากมีอยู่บ่สมโนอยากมีอยู่บ่
แต่ธรรมดา
ธรรมดา
เลย
แต่ตัวนี้มันสำคัญแน่น้องเอ้ยเพราะว่าธรรมดานี่บ่ได้ได้ตัวนี้นะ
แม่น
เพราะว่าเฮา
หืม บ่เด้อ
อ่ะเนาะลุงเนี้ยเอาไปแล้วให้พี่น้องเอ้ย โอ้เนาะพี่เอ้ยขอมาในมื้อนี้เด้อ
เลย
มีแม่ เอามาอีกแล้ว
มาแล้ว
ไปไหมลูกเอาเอาไปให้ลุงอ่ะ
ไป ไปเอาการ์ตูนให้เบิ่งให้ให้ลุงเบิ่งไป เอามาบ้านเด้อ ไปไปเอา
<laughs>
เอาบ้านเด้อ
อ่ะเนาะ มีแม่ใจดีเพิ่นฝากเงินมา สามพันบาท เพิ่นมาไว้สมทบให้เอื้อยเล่นเฮ็ดสำมะโนให้เจ้า แต่ว่ายังบ่พอหรอกตอนนี้หั่นเนาะแต่เพิ่นฝากมาไว้สมทบเพิ่นว่า แม่ใจดีอยู่ทางเยอรมันเพิ่นบ่บ่ส่งออกนามเพิ่นฝากมาให้ สามพัน บาทอยู่น้ำเอื้อยตอนนี้
เลย
โดย แต่ถ้าว่ามัน ได้อยู่ประมาณมื้อนึงนี่เอื้อยสิ ถามทั้งพี่แล้วก็ถามทั้งพุ่นให้บาทนี้เพราะว่าตอนนี้หาจะได้ สามพัน บาทเด้อ
เลย
โดย เพราะว่าอย่างน้อยนี่มันต้องได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะเพื่อแดนเพื่อหยัง มันตอนสบุญเฮ็ดให้น้องมวยกับแม่หั่นเบิด ตีไปสี่สี่ล้านห้าประมาณห้าล้านนี่แหละทั้งค่ากินค่าอยู่ เนาะ แต่ตอนนี้หันเฮาก็บ่ฮู้ว่าเท่าไรแต่ว่าน้องแตวนี่มันสิยากกว่าน้องมวยเพราะว่า บ่มีชื่อในสำมะโนน้ำเพิ่น ถ้าได้เงินประมาณหมื่นนึงนี่ แต่เฮาจังนั้นแต่ตอนนี้ มีน้ำเอื้อยอัน สามพัน
เลย
โดยเนาะ ถ้าว่ามีทั้งพี่ทั้งพี่มีผู้ใหญ่เพิ่นใจบุญเพิ่นอยากสมทบเข้ามา ตอนนี้ใครถามก็ว่าอยู่น้ำเอื้อยน่ะมี สามพันเนี่ยเด้อ
เลย
โดย อ่ามีแต่ให้เจ้าฝากความมกขอบใจทั้งแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทั้งเยอรมันที่ ฝากมาไว้สสมทบ เฮ็ดสำมะโนครอบครัวให้เจ้า
เลย
โดย อ่าขอบคุณขอบคุณทั้งแม่เพิ่นก็ได้เนาะ
เลยขอขอบคุณขอบคุณทั้งแม่ที่อยู่เยอรมันหลายๆเด้อขอให้แม่อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนาเด้อ
โดยสาธุเนาะ
ใจเอื้อยหลายๆเด้อ
โดยนั่นแหละมาแจ้งข่าวดีเนาะมื้อนี้ อ่ะเดี๋ยวเอายังลูกเอาให้เพิ่นนะแต่รถตก อืมไปไปแล้วจังว่ากันเพื่อนพี่น้องไอ้คลิปนี้ลงมาแห้งดีเนาะ แต่คลิปหน้าก็ตาสบุญยังอยู่ก็จังทางเบิ่งให้พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณขอบคุณทั้งแม่เพิ่นเด้อเนาะเรื่องสำมือครอบครัวนี่ทั้ง เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลาย เพิ่นอยากให้ทั้งน้องแตวมีแต่ว่านี่ก็มีมาแล้วเนาะ สามพัน บาทเด้อถ้ามีทั้งพระคุณใหญ่ท่านอื่นอยากสมทบเข้ามาก็สามารถติดต่อมาได้เนาะโดยคลิปนี้ไปแล้วสบายดี